สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนนะคะไปดูกระทิงกันนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขาแผงม้านะคะที่วังน้ำเขียวนะคะไปเลย โอ้ my god ตอนนี้ก็กำลังจะ 5:30แล้วนะคะทุกคนแต่เราก็ยังไม่ได้ไป ถึงไหนเลยเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้เจอกระทิงไหมนะคะเมื่อคุณดุกดิกบอกว่านี่นะคะคือกระทิง
ทางลัดแนวสันเขื่อนที่เรากำลังจะไปดูกระทิง นี่นะจ๊ะพอเลี้ยวเข้ามานะคะทางก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน มีแต่ฝุ่นนะจ๊ะแล้วอุ้ยดูสิในระหว่างที่เรากำลังไปนะคะแต่ว่า ทุกคนกำลังกลับกันนะคะเพราะว่าวันนี้เรามาช้านะคะทุกคน เพราะว่าเราไปอีกที่หนึ่งมาเราก็เลยทำให้เรามาช้านะคะ ใกล้มืดแล้วค่ะทุกคน
ทุกคนเป็นอะไรที่ลุ้นมากตอนนี้ก็คือแบบว่าเราจะ6 โมงแล้วนะแต่เรายังไม่ถึงเขาแผงม้าเลยแล้วก็พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วแล้วก็ใกล้จะมืดแล้วแล้วทางก็มันเป็นมาอีกทางหนึ่งที่เป็นทางใหม่อ่ะใกล้ถึงแล้วทุกคนข้างบนตรงนู้น อยู่ตรงนู้น
ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนอีกนิดเดียว ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนเขาแผงม้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวรีบไปดูกระทิงกันจ้า
ทุกคนวันนี้ตอนนี้เรามาถึงทันได้ดูกระทิงด้วยนะทุกคน ไหน
วันนี้จะได้ดูกระทิงตื่นเต้นสุดๆเลย แล้วในที่สุดเราก็มาได้ทันดูกระทิงนะทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นแบบดำๆอ่ะแต่ว่ามันก็จะอยู่ไกลๆเราต้องใช้กล้องส่องทางไกลดูนะทุกคนมันคือเยอะมากจริงๆเดี๋ยวเราไป ใช้กล้องส่องดูกันดีกว่าไปค่ะ โอ้ my god ทุกคนมันคือฝูงกระทิงที่มันแบบว่ามันเยอะมากเจ้าหน้าที่บอกว่าฝูงเนี้ยมีประมาณแบบ100 กว่าตัวเลยนะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะมาช้าแต่อย่างน้อยเราก็ยังได้ดูกระทิงนะคะแล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบว่าเลย6 โมงเย็นไปแล้วนะคะก็กระทิงอ่ะมันก็กำลังจะเดินทางข้ามทางเขาเรียกอะไรทางที่มันจะเป็นทางกระทิงที่มันจะเดินทุกเย็นอ่ะที่เจ้าหน้าที่เขาบอกอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเรารอส่งน้องกระทิงกลับบ้านกันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศนะคะ ชีวิตของสัตว์ป่าที่ค่อนข้างที่จะหาดูได้ยากนะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เราได้มาดูกระทิงนะคะ เล็มหญ้าในช่วงเย็นๆนะคะ สัมผัสกับอากาศนะคะ บนเขาแผงม้าที่ค่อนข้างจะเย็นนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประชากรของน้องกระทิงที่เราได้เจอในวันนี้ก็มีจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นว่าน้องๆกระทิงอ่ะอยู่กันเป็นฝูงจำนวนเยอะมากๆนะคะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปนะคะ แบบเล็มยงเล็มหญ้าใดๆเอ่ยนะคะ บางตัวมันมีช็อตที่แบบว่ากระทิงขวิดกันด้วยนะทุกคน แต่ช่วงนั้น กล้องเราก็ ขิดด้วยนะคะ ถ่ายไม่ได้เลยนะคะ ก็เลย เห็นแต่ฝูงนะคะ ก็เลยไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศที่น้องมันขวิดกันนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ดีใจมากๆเลยที่เราแบบ ได้มาดูกระทิงนะคะ ได้มาสัมผัสอากาศบนเขาแผงม้า แล้วก็จะเห็นบรรยากาศของน้องกระทิงจำนวนฝูงที่มันแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะทุกคน
เห็นไหมลูก เห็นเหรอ ข้างบนอากาศหนาวมาก ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะที่ เขาแผงม้านะคะทุกคน ตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้ว
ไหนๆวันนี้เราก็มาช้าแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะรอส่งน้องกระทิงนะคะ ข้ามทางกระทิงไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในวันนี้ ทุกคนมันก็จะได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ช่วงค่ำโพเพนะคะ กับฝูงน้องกระทิงที่กำลังจะเตรียมตัวกลับไปนอนบ้านแล้ว
อากาศแบบเย็นมาก สุดๆ แล้ววันนี้ mission ของเราก็ complete นะคะทุกคนได้ขึ้นมาดูที่กระทิงแล้วเราก็ได้มาดูกระทิงทันด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
มาค่ำก็รอดูพระจันทร์ขึ้นไปเลยนะคะ ทุกคนวันนี้พระจันทร์สวยมากกลมโตแล้วก็ใหญ่มากแล้วก็ใกล้มากทุกคน